สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 21 พฤษภาคม 2563 ราคาทองสปอตเมื่อวานยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ซึ่งช่วงกลางคืนก็มีปัจจัยหนุนเข้ามาจากการที่มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาระบุว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงนะคะว่าผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 เนี่ยจะกระทบกับทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจไตรมาส 2 เนี่ย ลดลงในอัตราที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะแล้วก็จะกระทบกับภาคครัวเรือนอย่างมากทีเดียวทำให้ตลาดมีการคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ประธานเฟดแถลงต่อสภาคองเกรสนะคะก็บอกว่าจะมีโครงการปล่อยกู้สินเชื่อภาคธุรกิจแล้วก็พร้อมที่จะอัดฉีดสภาพคล่อง เข้าสู่ระบบเพิ่มเติมนะคะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ก็เป็นปัจจัยบวกกับทองคำส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติเมื่อวานนี้ก็ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% นะคะสู่ระดับ 0.5% ก็มีผลกับเงินบาทบ้างแต่ว่าช่วงนี้เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนกองทุน SPDR ขายทองออกมาเมื่อวานนี้ 1.4 ตัน ราคาทองสปอตปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ขยับเพิ่มขึ้นมา4ดอลลาร์นะครับปิดที่ 1,746 ดอลลาร์ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นปิดเพิ่มขึ้นมา100บาทนะครับปิดที่ 26,350 บาท เช่นเดียวกับราคาทองแท่ง 90.5 ของ Hua Seng Heng ตี 2ปิดที่ 26,350 บาทค่ะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะโดยส่วนใหญ่ก็เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจำนวนผู้ขอรับการว่างงานก็ตลาดประเมินว่ารอบนี้น่าจะออกมา 2.4 ล้านราย ดัชนี PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะดีขึ้นในเดือนเมษายนนะคะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 39.3 แล้วก็ 32.6 ตามลำดับค่ะ แต่อีกตัวหนึ่งยอดขายบ้านมือสองน่าจะออกมาย่ำแย่ลงนะคะตลาดประเมินว่าตัวเลขนี้น่าจะลดลงสู่ระดับ 4.31 ล้านยูนิตค่ะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลงนะคะถ้าไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่มาตื่นเต้นเนี่ย ก็ตลาดก็จะให้ความสำคัญกับข้อมูล เศรษฐกิจในคืนนี้นะคะที่ประกาศออกมาหลายตัวทองคำแนวรับนะคะ 1,730 ดอลลาร์แนวรับถัดไป 1,715 ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน 1,755 ดอลลาร์แล้วก็ 1,765 ดอลลาร์ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะก็แนะนำว่าเข้าซื้อได้ในช่วงที่ราคาทองสปอตปรับตัวลงมาที่ 1,730 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ 1,720 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้คิดว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงหลังจากที่การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดก็กรรมการเฟดส่วนใหญ่เป็นห่วงเศรษฐกิจของอเมริกาพอสมควรทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเงินบาทก็ ในส่วนของแนวต้านยังอยู่ที่32บาทแต่ว่าแนวรับขยับลงมาที่ 31.75 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ